แล้วก็การตามหาผู้กล้าทั้ง 108 คนที่กระจัดกระจายในเกม ก็เป็นอีกหนึ่งความสนุกของการเล่นเกมนี้นั่นเองค่ะ ทำให้ต้องระวังในการเล่นบางช่วง ประมาณว่าถ้าเราพลาดเพื่อนคนนี้เนี่ยเราจะอดเลยนั่นเอง รีวิวและบทวิเคราะห์ฉบับนี้นะคะ เป็นความคิดเห็นและความรู้สึกของเกาลัดที่นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ในอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ชี้นำชักจูงแต่อย่างใด เพราะว่าทุกความคิดเห็น ทุกความรู้สึกของเราเนี่ยก็ย่อมแตกต่างกันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง เพราะเราไม่ได้บอกนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของสากลโลกแต่อย่างใดค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมารีวิว Gensou Suikoden 1 HD Remaster ค่ะ 108 ผู้กล้าตำนานคมชัด รีวิว Gensou Suikoden 1 HD Remaster Gensou Suikoden 1 HD Remaster 2025 บนเครื่อง Nintendo Switch เมื่อตำนาน 108 ผู้กล้าถูกนำกลับมาทำใหม่ และการทำใหม่ครั้งนี้ เรียกได้ว่าไม่มีอะไรต่างจากเดิมเลย มีเพียงแค่ภาพที่สวยขึ้น คมชัดขึ้น กับเสียงดนตรีที่ใสขึ้น อ้อ แล้วก็มีฉากเปิดเรื่องมาใหม่ด้วยค่ะ นอกนั้นนะคะก็เหมือนเดิม ที่น่ารำคาญก็คือการใส่อุปกรณ์นะคะ ที่ต้องมานั่งควานหาว่าใครใส่อะไรได้บ้าง ในการเล่นสมัยก่อนนะคะ เราอาจจะไม่รู้สึก แต่เวลาที่ผ่านมาส่วนของการใส่อุปกรณ์ให้ตัวละครในเกม RPG เนี่ย มันก็จะสะดวกสบายมากขึ้น แต่พอเรากลับมาเล่นเกนโซ1เนี่ย มันก็มีความลำบากในการใส่อุปกรณ์ ก็ผ่านมีความรำคาญเล็กๆน้อยๆค่ะ การปรับความเร็วของเกมให้เร็วขึ้นเนี่ยตรงนี้ถือว่าดีค่ะ แล้วก็เกมเนี่ยเน้นเลเวลเป็นหลักในการต่อสู้ เรียกว่าอยากง่ายก็ไปฟาร์มนะคะ เอางั้นเลยค่ะ ส่วนของมินิเกมนะคะ เอาจริงๆมันก็คือการสุ่มทั้งหมด ถ้าใครเล่นมินิเกมแล้วแพ้บ่อยๆ ก็ให้ออกมาหน้า title แล้วก็โหลดเข้าไปใหม่จนกว่าจะชนะนั่นเอง นอกจากการพัฒนาโดยหลักเรื่องภาพเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ แต่มีการทำให้ภาพเนี่ยมันดูคมชัดมากขึ้นเท่านั้น ตัวเกมนะคะสามารถปรับเปลี่ยนระดับความยากง่ายได้ด้วย ทำให้ภาพรวมของการเล่นถ้าเลือกปรับง่าย มันก็สามารถเล่นไปได้เรื่อยๆ การเล่าเรื่องที่เป็นเส้นตรง ไม่ต้องวิ่งย้อนไปมาเยอะนัก ยกเว้นกรณีที่เราเนี่ยจะตามไปเก็บเพื่อนนั่นเอง แล้วก็การตามหาผู้กล้าทั้ง 108 คนที่กระจัดกระจายในเกม ก็เป็นอีกหนึ่งความสนุกของการเล่นเกมนี้นั่นเองค่ะ ทำให้ต้องระวังในการเล่นบางช่วง ประมาณว่าถ้าเราพลาดเพื่อนคนนี้เนี่ยเราจะอดเลยนั่นเอง ต่อให้เกนโซนะคะเป็น remaster มาใหม่ๆ แต่มันก็แค่เล่นแบบเพลินๆอะพอที่จะทำให้เรานึกถึงครั้งหนึ่งที่เคยเล่น แต่ไม่ได้ประทับใจอะไรมากกว่าเดิมค่ะ เพราะทุกสิ่งทุกอันที่เกิดขึ้นในการรีเมคที่ชัดก็คือภาพ นอกนั้นก็เรียกได้ว่า remaster ที่แทบจะไม่ได้แก้ไขอะไรเลยนั่นเอง Gensou Suikoden 1 รีวิวคะแนนโดยเกาลัด ความสนุกให้ 7 เต็ม 10 ค่ะ องค์ประกอบการเล่นพื้นฐานของเดิมเนี่ยมันก็มีมาดีอยู่แล้วไง ทั้งการตามหาเพื่อนการออกเดินทาง แต่การเล่นในฉบับ remaster มันไม่ได้ให้ความรู้สึกใหม่ๆที่เพิ่มจากเดิมค่ะ ระบบการเล่นก็ให้ 7 เต็ม 10 เพราะมันเป็นระบบมาตรฐาน RPG ในยุค 90 แต่เกนโซเนี่ยเขาโดดเด่นด้วยการที่มีเพื่อนร่วมทีมเยอะ แล้วก็ลงได้สูงสุดตั้ง 6 คนค่ะ ในเวอร์ชัน remaster มันก็ยังเหมือนเดิม เก่ารัดเนี่ยลดคะแนนตรงนี้ลงไป เพราะมันควรจะปรับเปลี่ยนเรื่องพัฒนาตัวละคร การใส่อาวุธ ตัวละครให้ดีขึ้นตามสมัยอะไรเงี้ย ซึ่ง remaster เกนโซก็ไม่ได้ทำนั่นเอง ความยากให้ 8 เต็ม 10 เกมเนี่ยไม่ยากนะคะ ติดตรงไหนก็ฟาร์ม แล้วก็เลือกตัวละครเหมาะๆลงไปตี แต่ที่ยากปวดหัวก็คือมินิเกมบางเกมค่ะ โดยเฉพาะทอยเต่าเนี่ยไมเกรนจะกินค่ะ เนื้อหาให้ 9 เต็ม 10 ค่ะ ชายหนุ่มผู้สร้างกองกำลังเพื่อต่อสู้กับความชอบธรรม แกนหลักก็อาจจะดูธรรมดา แต่มันก็มีเรื่องราวเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของเหล่าเพื่อนๆทั้ง 108 คนที่จะเข้ามาอยู่ในกองทัพ มันก็เลยกลายเป็นภาพที่ใหญ่ขึ้นมานั่นเอง ความคุ้มค่าให้ 10 เต็ม 10 สำหรับความคุ้มค่านะคะก็ลดให้ 10 ค่ะ เพราะว่าในแผ่นเดียวเนี่ยจะมีมาพร้อมกัน 2 ภาคนะคะ ก็คือภาค 1 กับภาค 2 ค่ะ ถ้า original สำหรับ Gensou 1 นะเก่ารัดให้ 9 ในฐานะผู้บุกเบิกเกม RPG ที่มีตัวละครมากมาย ฉบับ HD Remake เก่ารัดให้แค่ 7 ค่ะ เพราะมันกลายเป็นว่าจุดอ่อนในสมัยโบราณเนี่ยไม่ได้รับการแก้ไขอะไรเลย โลกเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วนะ จะมาแค่ภาพสวยขึ้นอย่างเดียวมันก็น้อยเกินไปค่ะ เรื่องการพัฒนาองค์ประกอบที่มีเพิ่มเข้ามาในเกมก็ยังสู้ Final Fantasy Pixel Remaster ไม่ได้ค่ะ เกร็ดเพิ่มเติมซุยโกเดน ซุยโกเดนเป็นการอ้างอิงมาจากเรื่องราวในนวนิยายจีนคลาสสิก The Water Margin Outlaw of the Marsh โดยชิไนอัน ปี 1296 ถึง 1372 ในชื่อภาษาไทย 108 ผู้กล้าเขาเหลียงซานค่ะ เรื่องราวเนี่ยเขาก็จะกล่าวถึงผู้กล้า 108 คนที่รวมตัวกันต่อสู้ เพื่อเรียกร้องความชอบธรรมที่ถูกอำนาจรัฐกดขี่ และเมื่อหนังสือเล่มนี้ถูกแปลเป็นภาษาญี่ปุ่น ก็ถูกใช้ชื่อว่า ชูชินกุระซุยโกเดนค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ